บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซูเราะห์นี้ก็คือซูเราะห์ อัลอิคลาส ซูเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยอักษรที่เราต้องระมัดระวังก็คือตัวอักษรกอฟเป็นอักษรเสียงหนา ราก แหล่งกำเนิดของมันก็คือที่โคนลิ้นยกขึ้นแล้วก็ห่อลิ้น กุล ฮุวัลลอฮุอะฮัดนะ ตัวฮาเล็กจะต้องระมัดระวังเพราะว่าฮาเล็กเป็นอักษรพ่นลม ฮาใหญ่ก็เป็นอักษรพ่นลมแต่ว่าตำแหน่งกำเนิดเสียงของนั้นของทั้งสองนี้ไม่เหมือนกันตัวฮาใหญ่อยู่ที่ ส่วนล่างของลำคอแต่ว่าฮาเล็กอยู่ที่ส่วนกลางของลำคอก็คือประมาณกระเดือก ตรงกระเดือกนะฮะตรงลูกกระเดือก จะมีเสียง กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อ่าเสียงทั้งสองตัวนี้มันไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าอ่านให้เหมือนกัน อัลลอฮุสซอมัด อ่าตัวตัวดานฮะเมื่อมันเป็น อักษรที่อยู่ท้ายอายะห์ท้ายโองการ จะทำให้มันเป็นสุกูลและก็มีการสะท้อนเสียงของอักษรดาล ซอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดอ่า ตัวฮาก็ต้องระมัดระวังฮะตัวฮาเล็ก สังเกตไหมฮะอันนี้คือสุกูลอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอ่านสุกูลอย่างนั้นเลย แต่อันนี้ตัวดานเดิมๆทีมีตันวินมีดอมมะไตน แต่เมื่ออ่านยุดจะอ่านให้เป็นสุกูลก็ต้องอ่านให้เป็น สะท้อนเสียงด้วย นะฮะทีนี้ก็จะเป็นอ่านรวบยอด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุสซอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด เห็นไหมฮะตัวดานตัวนี้สุกูล ก็จะต้องเป็นอ่านแบบก้อนกอละแต่ว่าระดับของการสะท้อนเสียงจะไม่ จะไม่เท่ากับอ่าน สะท้อนเสียงที่ ท้ายอายะอ่าระดับระดับของการสะท้อนเสียง ไม่เท่ากันอันนี้จะบางกว่าที่อยู่ที่กลางอายะอยู่ที่กลางโองการ อ่า ก็จะมีการอ่านสะท้อนเสียงที่บางกว่าอ่านสะท้อนเสียงที่ท้ายอายะ ต่อมาทีนี้จะอ่านแบบ ต่อเนื่อง <coughs> อ่านแบบต่อเนื่องแบบเชื่อมอายะนี้ไปหาอายะนี้ไปหาอายะนี้จนกระทั่งมาสุดที่อายะนี้ จะอ่านอย่างไร นะฮะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดุนิลลาฮุศศอมัดุลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด อ่าตันวีน ดูตันวีนอยู่ท้ายอายะห์และเราต้องการที่จะอ่านอย่างต่อเนื่อง ต้อง มีนูนเพิ่มขึ้นมา ให้เราจินตนาการว่ามีนูนเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอาดอมมะ ตัวนี้ อยู่ที่ตัวดานหนึ่งตัวแล้วก็ตัว แล้วก็ตัดดอมมะ ไปหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มตัวนูนตรงนี้พร้อมกับใส่สระกัสเราะห์ที่ตัวนูน อ่าเดี๋ยวจะงงนะฮะเดี๋ยวจะลองเขียนให้ใส่กระดาษให้ดู เมื่อต้องการอ่านอย่างต่อเนื่องอ่านแบบเชื่อมต่อกันเลย ก็เสมือนกับว่าคำว่าอัลลอฮ์ ในอายะห์ต่อไปนั้นมันก็คือติดกับคำนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเดิมๆทีเป็นตันวีนแต่เราเปลี่ยนจากตันวีนเป็นแค่ดอมมะหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่ม ตัวนูนมาหนึ่งตัวแล้วก็ใส่สระกัสเราะห์ไป ฉะนั้นจะอ่านว่าอาฮาดูนิลลาฮูประมาณนี้นะฮะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดุนิลลาฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด ไม่ยากฮะแต่ว่าทุกครั้งที่เราเห็นตันวีนและเราต้องการที่จะเชื่อมไปยังอายะห์ต่อไปนะฮะ ก็จะต้องมีการ จะต้องมีการอะไรฮะจะต้องมีการทำให้ ตันวีนเปลี่ยนเป็นดัมมะหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มนูนมาหนึ่งตัวแล้วใส่กัสเราะห์แล้ว สระฟัตฮะห์ที่มันเคยมี ก็จะถูกตัดทิ้งออกไป ที่คำว่าอัลลอฮ์นะฮะ แล้วใช้นูนที่มีกัสเราะห์เนี่ย อ่านควบเข้าไปในคำว่าอัลลอฮ์ก็จะอ่านว่านิลลาฮูอาฮาดูนิลลาฮู แค่นี้แหละฮะ อ่าสำหรับคนที่คุ้นชินกับ หัวใหญ่ที่เป็นเล่มเขียวก็ลองมาทบทวนดูนะครับเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยการเขียนจะ มีการเว้นช่องนี่อย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ทำให้สังเกตอักษรสระได้ง่าย ก็จะมาเริ่มอ่านนะฮะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด นะฮะ ตัวนูนกับลามเราจะอ่านไปที่เข้าไปที่ดามเลยเพราะว่ามันคืออิดกอม อ่าน วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด ก็ลองซ้อม กันนะฮะซูเราะห์